นี่
บ่
วิ่งอีกสี่หมื่นนี่ไป ไปอีกสี่หมื่นไป
เปิดนี่เนี่ยล้านก็บ่อยู่เด้อ
โอเค
โยกออกสี่สองโยแล้วกัน
ให้รู้ไปเลย
สี่ห้า
วิ่งอีกสี่หมื่นไปเออ
บ่วันไหนมึงยินเจี๊ยบ
มาเปิดเอง
เดี๋ยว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 อย่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง
เพิ่ง ไฮโลไม่ต้องไป
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง
ไอ
บ่ต้องยินมึง
ใจเย็นบ่ต้องลิ้นเลยเด้อ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพวก
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือกักหมดใช่ไหม
ขอขอขอกักกักกัก
โอเคกักหมดกักหมด
อ๋อตานี่นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
หกแปดสิบ
คันหามือเต็งสูงนี่
เอาถือไว้กันนะต้อมก็ขอยังหมักแล้วกูลงอีกอะไรตัวนี้
มันไหนอีก
ชี้หานี่เหรอหกหมื่นเลย
สี่สามเด้มีคนลง
ผมลง
เออตอนนี้มีใครลงสี่สามเลย
ไม่แนบแล้ว
สี่สามคนเนี่ยก็
ผมหอดพื้นดอกเพื่อชีวิตลงหอดพื้นปะนั่น
นี่ หกหมื่น
แล้วบอเดี๋ยวแล้วพี่
โอ้ยก็ไปได้เป็นไปในเมืองเนาะลูก
เออ
สองหมื่น
เดี๋ยวนะครับอันนี้สี่สองหนึ่งสองสามสี่ครับ
หนึ่งสองสาม
สี่พัน
ถือไปกันนะเอาตัว
ห้า
โคตรเท่านี้โคตร
เดียวกันนะ
เก้า
แล้วนี่
แต่ว่าลงกลางนี่ล้านนะนี่
สี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขอปาฏิหาริย์ดีเด้อ
คนละหาพันเด้อพี่ที่นี่
โอเค โอเค
อันนี้ห้าพัน
เออว่าวันที่สิบจะไปบ้านคนตาบอดอยู่ร้อยเอ็ด
เฮ้ย คือว่าครบปะ
คือตังเขาเอาเอากลางมันไปลงเทปก็ขอเรียกด้วย
หาพันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
โอ้หน่อยโว้ยกูไปอยู่แล้ว
เออใช่ โอนงาน ฮะ
สี่ร้อย
ไม่แต่ว่าตา
เดี๋ยว
เฮ้ยทำไมไม่
นี่ไง
วันที่สิบกูจะไป
ออกไป
นาเช
อยู่แล้ว ใครจะไปใครจะร่วมทำบุญ
มันไม่พอนะนี่มันมีแปดพันนะนี่
ไม่ไม่แต่มันกับข้าวหม้อกับไก่แล้วมันไม่หมดไง
ก็นี่เดี๋ยวจะพี่เอามาแสนหนึ่งเมื่อกี้แหมนี่พี่ลงกักไปหกหมื่นแหมนี่พี่จะตรงลงโต๊ดแหมมันไม่พอนี่
คือต้อง
ขาดสองพัน
คือต้องมาเอากับเจ้ามือไป
ครับอัน
เราแหลกกับเจ้ามือ
ก็แรกมาเจ้ามือแหมนี่พี่พี่ลงห้าสี่หกหมื่นนี่
แต่
อย่างงี้
พี่จะโต๊ดคันละห้าพันเลยก็เหลืออยู่
อ่า พอพอพอครับแต่มือใจไม่ค่อยดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้สี่ห้าสี่ต่ำเตรียมยังครับ
เอาพอแล้วพอแล้วนะ
ตานี่เป็นล้านเลยเนี่ยมันถือมานี่
ได้ได้พี่ได้
อ้าวอันนี้ตัวละห้าพันอ่ะ
พอแล้วนะพอแล้วนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันหลายแล้ว
เอา
เปิดไปนี่
เปิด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 
ตานี่เป็นล้านนี่ตาเดียวนี่
แม่ม
ห้า
เอียวเอียว
สี่ป่ะนี่
มา
มา
เดี๋ยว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 
ถึงเดี๋ยวนี้
อันนี้กินก่อนนี่กินก่อนกินก่อน
เอาเจ้าดอกวะอันนี้เจ้าแล้วนะเชนี่นะเช
เออกิน
ตัวนี้
ครับครับ อันนี้เจ้านะนี่
กินตัวนี้
เจ้านะ
อันนี้กินโต๊ด
กิน
กินตัวนี้
แม่งเสียมือหนึ่งได้ขูดตัวต้น
กินตัวนี้
อันนี้กักเงิน
เสียเลย
ครับ
อันนี้